ห่อข้าวต้มมัดกินเองเด้อพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮา น้องสาว เพิ่นเป็นใบ้เด้อ เบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มเก่งๆ ผู้เว้าแบะๆ อยู่นี่ห่อบ่เป็นเด้อ กินอย่างเดียว บ่ได้เฮ็ดงานในกรุงเทพฯ เลยห่อบ่เป็น อันนี้แม่จ้า แม่ ไปเบิ่งลาวห่อ
ให้ก่อน ให้ก่อน
<laughs> ผู้นี้มีแต่ให้เด้อ ยังปียังศาสตร์ <laughs> แต่เบิ่งไอ้ย่ามันห่อ กล้วยใส่แบะ อ้าว ผู้หนึ่งพับแล้วแล้ว ผู้หนึ่งพับ กำลังสิพับ อ้าว ใส่ตอกมัด อ้าว มัดตอกไป บ้านเฮายังใส่ไม้ตอกมัดอยู่เด้อ เพราะว่ากอไผ่หลายจ้า
อันนี้เอาใส่หม้อ
เอ๊ะ มันคือจั่งบ่เปื่อยถึงมันสดเนี่ย
อันนี้
เอาใส่น้ำหน่อยเกินบ่
ตั้งไฟดิ
เออ เอาใส่หม้อ
เห็ดอันนี้มันก็ได้เปื่อย
ใส่น้ำหน่อยคัก
หมกก็ยังเป็นดอก
บ่ ก็ใส่ให้มันเอาจอพอดีล่ะ
หมกก็ยังเป็นดอกอยู่เด้อแม่ เห็ด
มันบ่เปื่อยเป็นบาด
แม่นบ่
เห็ดอันนี้มันบ่เปื่อย
เดียวตัวนั้นสิ
ก็ด่วนเดือดเติมไปได้ล่ะ
เออ
ตัวเดียว อันนี้ใส่แล้วก็แล้วนะ ไอ้ตัว
เดี๋ยวใส่หม้อต้มบาดนี้ ข้าวต้ม
เดี๋ยวขามาแล้ว อีกแล้วก็โอเคเลย
ยายผินเพิ่นใส่ฟางนางก็ได้สวยเนาะ
เอาพอ แค่นี้ น้ำหมดก็คือ
ว้าว